สวัสดีครับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวมิตซูบิชิไทรทันเครื่อง 2.5 did ปี 2010 นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ รถได้ทรงนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะครับ ดู นะครับสวยๆเลย นะฮะประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยครับได้แม็กเป็นขอบ 18 นะครับ ยางเป็น 225 50 18 นะครับเพื่อนๆลงตัวนะครับ เนี่ยล้อแม็กสวยด้วยนะครับ สีสันพอใช้ได้นะครับไม่ถือกับว่าสวยไม่ถือกับว่านางฟ้าเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมจะขายได้หลักหมื่นนะ นี่นะครับ สวยๆเลย ภายในอาทิตย์หนึ่งถ้าขายไม่ได้เก็บงาน นะครับรถคันนี้สวยทรงสวย ราคานี้จะต่อเลยนะครับผมขาย 99,000 บาทอ่ะ ขาย 99,000 บาทครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับประมาณนี้เลย เนี่ยแม็ก สวยๆนี่นะครับ รถขับดีนะครับรถขับดีนะ ใช้ได้เลยแหละรถคันนี้นี่นะครับราคา 99,000 บาทได้เป็นปี 2010 นะครับมิตซูบิชิไทรทัน สตาร์ทนี่นะครับภายในนะครับภายในหุ้มเบาะให้แล้วนะครับคอนโซลไม่มีแตกลายงานนะครับแอร์เย็นภาษี 69 นะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวตัดเครื่องดู แน่ปั้งติด เดี๋ยวดูนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ อันนี้รถถือว่าโอเคนะครับด้านหน้าอย่างนี้นะครับโอเคนะครับใช้ได้นะครับคานหน้ามี light มานะครับเพื่อนๆไม่เดิมเนาะมี light คานหน้ามาแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้เยอะ นี่นะครับไม่มีไอนะครับนี่เนาะ ก็รถถือว่าโอเคใช้ได้ติดซิ่งนิดๆนะฮะแต่ไม่ได้ remap อะไรนะครับ ติดซิ่งหน่อยๆประมาณนี้นะครับ นี่เลยขาย 99,000 บาทนะครับผม ผมว่าราคานี้ไม่แพงหรอก นะเครื่องยนต์ดีนะครับอัตราเร่งดีแอร์เย็นภาษี69ภาษีไม่ขาดนะครับ นี่นะครับ ภาษี5 สิงหา69นะฮะ สวยเลยสีก็มีด้านหน้าหน่อยหนึ่งที่มันเป็นเริ่มจะแตกเอางี้ดีกว่า ถ้าไปเก็บหน่อยก็มันจะไม่ใช่ราคานี้แหละ ผมขาย 99,000 บาทนะครับ ราคานี้ผมไม่ลดเลยนะครับลดได้นิดหน่อยนะครับค่าเพื่อค่าน้ำมัน นี่นะครับ นี่เนาะสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะเบอร์ที่เบอร์ 087 581 0863 นะครับ ผมเป้บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการนะครับ รถถือว่าสภาพใช้ได้เลยนะครับ นี่ได้สวยๆเลยทรงมันสวยนะไททันปี 2010 เครื่อง 2005 นะครับ ดีเซลนะครับเพื่อนๆผมขายในราคา 99,000 บาทนะครับ ใครสนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ รถจอดที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ